พาไปดูคอนโด สอง ห้องนอนใจกลางเมืองตกแต่งสไตล์มูจิ แต่งครบพร้อมเข้าอยู่นะอยู่มากๆเลยครับ วันนี้ต่ออยู่ที่คอนโด low rise สุดหรูใจกลางเมือง ชื่อว่าโครงการ Q Prasarnmit นะครับ ยูนิตน้อยมากๆ มีเพียงแค่ เจ็ดสิบหก ยูนิตทั้งโครงการ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบบรรยากาศแบบสไตล์รีสอร์ทได้ยินเสียงน้ำตกแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าโครงการนี้ตอบโจทย์มากสำหรับห้องที่จะพาไปชมวันนี้จะเป็นห้อง Simplex ขนาดประมาณ หกสิบเก้า ตารางเมตรนะครับ โครงการนี้ขายใกล้จะหมดแล้วนะครับ ทั้งโครงการเหลือเพียง ห้า ยูนิตสุดท้าย แล้วก็ห้องมุมนี้เป็นห้องไซส์ สอง ห้องนอนแบบหน้ากว้าง ห้องสุดท้ายของโครงการแล้วนะครับ ที่เป็นห้อง Simplex เข้ามาก็จะเจอบริเวณ Living Room ที่มีความหน้ากว้างนะครับ แล้วก็มีชุดครัวตัว L ขนาดใหญ่ และจุดไฮไลท์ของเขาก็คือ จะเป็นระเบียงขนาดใหญ่ที่จะมองเห็นวิวสระและมองเห็น Vertical Garden ของตัวโครงการเลย ตัวทำเลโครงการนี้จะอยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด นะครับ จะใกล้กับโรงเรียนสาธิตประสานมิตรนะครับ ซึ่งกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ที่อยู่โครงการนี้ก็จะเป็นกลุ่มผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนสาธิตประสานมิตรนะครับ โครงการมีเพียงแค่ เจ็ดสิบหก ยูนิตเท่านั้น แล้วก็แบ่งเป็น สอง ตึกนะครับ ต่อชั้นนะครับ มียูนิตเพียงแค่ หก ยูนิตเท่านั้น เป็นส่วนตัวมากๆ ตัวนี้ก็จะเป็น Master Bedroom นะครับซึ่งตัว สอง ห้องนอนเนี่ยก็จะจัดวางเป็นตำแหน่งตัวมุมของตึกครับ ตัว Master Bedroom ก็จะมาพร้อมกับห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำที่สองนะครับ จะสังเกตว่าวัสดุที่นี่พรีเมียมมากๆเลยครับ แล้วก็มาพร้อมกับพื้นถึงเพดานสูงถึง สองเมตรเจ็ดสิบ เลย ถือเป็นโครงการ Low Rise ที่เพดานสูง แล้วก็มียูนิตน้อยมากๆ ถ้าใครที่ชอบห้องแต่งครบอยากจะซื้อแล้วพร้อมเข้าอยู่เลย บอกเลยว่าห้องนี้ตอบโจทย์มากๆครับ สำหรับใครที่ plan จะลงทุนปล่อยเช่า ห้องมุมนี้จะปล่อยเช่า rate ได้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ นัดเยี่ยมชมโครงการติดต่อต่อตาม contact บนโปรไฟล์ได้เลยนะครับ